ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะว่าครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมในช่วงเที่ยงวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในเที่ยงวันนี้ ยังคิดถึงเสมอสี่เหตุผลของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองว่าทำไมเขาคือหนึ่งเดียวในดวงใจของฮองอันยาลาย เรามาดูเหตุผลกันดีกว่านะผมว่าทำไมทำไมนะฮะทางฮองอันยาลายนั้นถึงต้องการทางซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคนนี้คนเดียวเท่านั้นซึ่งเขาคือหนึ่งในดวงใจของพวกเขานั่นเอง โดยกลายเป็นเรื่องฮือฮาที่สุดนะฮะเมื่อทางเหงียนดุกนะครับผมประธานสโมสรฮองอันยาลายสโมสรดังในศึกวีลีกประเทศเวียดนามทำการยืนยันกับทางสื่อมาว่าได้ทำการดึงตัวโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วและว่ากันว่าค่าจ้างที่อดีตของหอกจอมตีลังกาคนนี้อาจจะได้รับก็คือประมาณเดือนละประมาณ แปดแสน บาทโดยระยะเวลาจำนวนถึงสองปีซึ่งถ้าหากอยู่ครบสัญญาก็จะได้รับเงินนะฮะทั้งหมดประมาณ สิบเก้าจุดสอง ล้านบาทเลยทีเดียว โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งใหญ่นี้ของทางสโมสรฮองอันยาลายส่ง อิมแพค ในแง่ของกระแสในวงการฟุตบอลไปทั่วภูมิภาคอาเซียนกันเลยทีเดียวและทำไมพวกเขาถึงจะต้องเลือกเกียรติศักดิ์เสนาเมืองคนนี้ในตำแหน่งนี้เราลองมาหาคำตอบกันดีก่อนครับ เริ่มจากท่านผมข้อที่หนึ่ง ยังคิดถึงเสมอหนึ่งเดียวในใจคนนี้ สำหรับทางโค้ชซิโก้แล้วนี่นะครับผมสมัยเป็นนักเตะเขาคือตำนานของสโมสรฮองอันยาลายในช่วงเกือบจะ ยี่สิบ ปีที่แล้วโดยเขาผ่านการลงสนามทั้งฟุตบอลลีกและก็ฟุตบอลถ้วยของเวียดนามมานานนับไม่ถ้วนนะฮะและเคยคว้าแชมป์วีลีกของเวียดนามกับทางฮองอันยาลายมาแล้วอีกด้วยและก็หลังจากนั้นเขาก็เริ่มต้นจากการเป็นเฮดโค้ชกับทางยอดสโมสรเวียดนามแห่งนี้ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมทางเกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะเป็นตัวเลือกแรกนะฮะหากจะคิดถึงใครสักคนโดยเขาได้บอกว่าผมเพิ่งจะโทรคุยกับเขานะแต่ก็ไม่ได้เจรจาอะไรมากมายเลยเกียรติศักดิ์คนนี้กับผมและก็ฮองอัญญาลายนั้นมีความสัมพันธ์พิเศษกันอยู่แล้วผมแค่ทำตามใจเด็กๆนักเตะของฮองอัญญาลายเท่านั้นแต่ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายนี่คือคำสัมภาษณ์ของทางประธานสโมสรจากโกไทยแลนด์นะฮะซึ่งเป็นคำตอบได้ดีมาว่าความสัมพันธ์ของสโมสรกับโค้ชซิโก้นั้นมีความพิเศษมากมายเพียงใด ต่อมาข้อที่สองก็คือพูดได้ฟังรู้เรื่องเข้าใจผู้คนเข้าใจฟุตบอล การที่ทางโค้ชซิโก้เคยอยู่ที่เวียดนามยาวหลายปีนะฮะแถมยังกลับไปอีกครั้งและก็อีกหลายหลายครั้งทำให้เขาเนี่ยสามารถพูดและก็ฟังภาษาเวียดนามได้ดีในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวพร้อมกันนี้นอกจากเรื่องภาษาแล้วโค้ชซิโก้นั้นยังมีความเข้าใจผู้คนความเข้าใจวัฒนธรรมและความเข้าใจฟุตบอลในประเทศเวียดนามชนิดที่ไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวใดๆเลยทั้งสิ้นนะฮะ ซึ่งข้อแตกต่างนี้เองทำให้ทางซิโก้นั้นแตกต่างจากโค้ชต่างชาติคนอื่นโดยสิ้นเชิง ต่อมาข้อที่สาม ยกระดับทีมด้วยโค้ช Pro License หลังจากที่ทางสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติเอเชียนะฮะหรือว่า เอ เอฟ ซี พยายามผลักดันให้สโมสรในเอเชียมี club licensing กันทั้งหมดก็จะทำให้แต่ละสโมสรนั้นต้องยกระดับตนเองขึ้นมาทัดเทียมกับสโมสรมืออาชีพมันเองไม่ว่าจะเรื่องของการมีสนามและก็ Facility ที่ครบถ้วนไม่ว่าจะเรื่องของการมี Academy ของสโมสรและไม่ว่าจะเรื่องของการมีทีมงานสตาฟโค้ชที่มีความรู้มี license ระดับสูงนะฮะซึ่งทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคนนี้มีดีกรีเป็นโค้ชระดับ Pro License ซึ่งเป็นเลเวลที่สูงมากเลยนะของโค้ชโดยเป็นระดับที่สามารถคุมทีมลงสนามในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ฉะนั้นหากต้องการพัฒนาสโมสรแบบระยะยาวก็ย่อมต้องให้โค้ชที่ดีกรีสูงมาวางระบบให้พวกเราและคำตอบในใจของฮองอัญญาลายคนนี้ก็คือซิโก้คนนี้นั่นเอง และสุดท้ายนะผมไอดอลเชคเช่นในเมืองไทย โดยกันนี้ต้องยอมรับว่ากระแสในความเป็นไอดอลของทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในวงการฟุตบอลนั้นที่อยู่ในเมืองไทยกับเวียดนามนั้นไม่ต่างกันเลยทุกย่างก้าวของเขาในประเทศเวียดนามโค้ชซิโก้คนนี้ก็สามารถเป็นกระแสได้หมดภาพลักษณ์ของเขาดีเยี่ยมผู้คนรักใคร่และขายได้จากผลงานที่เคยสร้างชื่อเอาไว้กับทางสโมสรฮองอัญญาลายและก็สมัยที่คุมทีมชาติไทยเมื่อต้องมาแข่งขันที่เวียดนามก็ยังจะมีแฟนบอลมารอต้อนรับนะฮะและขอถ่ายรูปขอลายเซ็นอยู่เสมอนอกจากเรื่องฟุตบอลแล้วเห็นได้ชัดเจนเลยว่าผลประโยชน์ของเรื่องการตลาดภาพลักษณ์นะฮะและก็กระแสที่ก่อให้เกิด image ในแง่บวกแก่สโมสรก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทางสโมสรลืมชายผู้นี้ไม่ลงจริงๆและนี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมสี่เหตุผลที่ทางฮองอัญญาลายนั้นคิดถึงเสมอและทางซิโก้ก็คือหนึ่งในดวงใจของเขาคนเดียวเท่านั้น ยังไงก็ฝากนะผมติดแฮชแท็กนะฮะเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ห่วงใยเพื่อนรักเจโพสต์ส่งกำลังใจอาราโนะข้อเท้าหักปิดฉากซีซั่นพอดิบพอดี โดยเบื้องหลังเกมเจลีกคู่ไทยดาร์บี้แมตช์ที่ซัปโปโรโดมนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาปรากฏว่าคอนซาโดเลซัปโปโรนั้นต้องสกัดของเจ้าเจชนาธิปสงกสินและเจ้าตองกวินธรรมชนัน ไล่ถล่มเอาชนะชิมิสึเอสเพาทีมของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาไปแบบยับเยิน ห้าต่อหนึ่ง กันเลยทีเดียว แต่เกมนี้ก็มีข่าวร้ายตั้งแต่ช่วง สิบ นาทีแรกของเกมนะฮะในจังหวะที่ทางทาคูมะอาราโนะกองกลางสารประโยชน์ของทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นเกิดอาการบาดเจ็บหนักถึงขั้นข้อเท้าซ้ายหักเลยหลังจากปะทะกับทางเรนาโตอากุสโตมิดฟิลด์ตัวรับของทางชิมิสึโดยนักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ต้องถูกหามออกด้วยความเจ็บปวดและเป็นภาพสยองเป็นอย่างมากเลยนะฮะซึ่งคาดกันว่าน่าจะปิดฉากสั้นนี้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว โดยหลังเกมทางมิเฮโรเปโตวิสได้เผยถึงอาการบาดเจ็บของลูกทีมมาว่าได้พูดคุยกับทางอาราโนะแล้ว ปรากฏว่าเขาข้อเท้าหักน่าจะต้องพักรักษาการบาดเจ็บนะฮะ และก็ต้องมีการผ่าตัด ซึ่งอาจจะใช้เวลานานในการพักฟื้นเลยทีเดียว ส่วนเจ้าเจชนาธิปสงกระสินของเรานะฮะ ลงภาพแสดงความห่วงใยกับเพื่อนรักรายนี้ เช่นกัน โดยโพสต์ภาพตอนที่ทั้งคู่นั้นหยอกล้อกันในสนาม พร้อมเผยเป็นข้อความมาว่าเป็นกังวลเป็นอย่างมากครับกับอาการบาดเจ็บนี้ แต่ขอให้เพื่อนดูแลรักษาร่างกายพักฟื้นให้ดี และเราจะกลับมาเล่นด้วยกันกันอีกครั้งขณะที่ทางเรนโตอากุสโตคู่กรณีนั้นก็ได้โพสต์ขอโทษนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก็อวยพรให้เขาคนนี้หายไวๆโดยที่ทากุมะได้โพสต์ตอบกลับมาว่ารอคอยจะกลับมาดวลกับทางอากุสโตอีกครั้งนะ และเราจะมาสู้กันใหม่อีกครั้งนะเพื่อน โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้สยองกันเลยทีเดียวนะฮะ ข้อเท้าหักแบบว่าหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ผมว่างานนี้นะครับก็ต้องรักษากันยาวเป็นเกือบหกเดือนอย่างน้อย ผมว่าต้องหกเดือนมีอย่างน้อยอย่างแน่นอน แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลีทักแยกทางตรังกานูกระทบเล่นทีมชาติมาเลอย่างแน่นอน โดยกันนี้ครับผมลีทักแข้งอังกฤษวัยสามสิบสองปีรายนี้โพสต์ลาสโมสรตรังกานูต้นสังกัดมาเลเซียหลังไม่ได้เดินหน้าไปลุยต่อกับทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ซึ่งอดีตแข้งนอกไทยลีกรายนี้ได้แยกทางนะผมกับทางสโมสรตรังกานูแล้ว โดยสื่ออย่าง My Metro นะครับผมของมาเลเซียนั้นยังรายงานมาว่าสิ่งที่นักเตะคนนี้ปรารถนามาโดยตลอดในการเดินหน้าเล่นฟุตบอลในมาเลเซียตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นั้นคือการรับใช้ทีมชาติมาเลเซียหลังจากนะฮะตัดสินใจโอนสัญชาติตามบรรพบุรุษของเขาแต่เรื่องของเอกสารยังไม่ลงตัวรวมไปถึงสถานการณ์อนาคตของเขาหลังจากนี้ในการเล่นฟุตบอลนะฮะเพราะว่าจะใช้ชีวิตในมาเลเซียครบ ห้า ปีในปี สองพันยี่สิบสอง หากคนนี้ย้ายออกจากลีกมาเลเซียทุกอย่างก็จะจบทันที โดยลีทักคนนี้นะผมได้โพสต์นะฮะข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวมาว่าเขาเสียใจนะที่ต้องบอกว่าการเดินทางกับทีมตรังกานูนั้นสิ้นสุดลงแล้วเพราะไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมแต่อย่างไรก็ตามแล้วต้องขอขอบคุณทุกคน และครอบครัวของเขาก็สบายใจมากเลยนะที่ได้ใช้ชีวิตที่นี่ที่ตรังกานูทุกนาทีที่ทุ่มเทในการเล่นจากการได้รับโอกาสเพื่อจะตอบแทนสโมสรหลังจากนี้ขอให้ทางสโมสรประสบความสำเร็จไปต่อในการแข่งขันฟุตบอลอาชีพนั่นเอง สำหรับทางลีทักแข้งอังกฤษนะครับผมวัย สิบสอง ปีรายนี้เคยเดินทางมาค้าแข้งในเมืองไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า ลงเล่นให้กับทางนครปฐม ศุลกากรยูไนเต็ด บางกอก เอฟ ซี แอร์ฟอร์ส และก็นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก่อนที่จะโยกไปเล่นในลีกบังกลาเทศในปี สองพันสิบหก นะฮะให้กับทางอัลบานีนั่นเอง โดยปี สองพันสิบเจ็ด คนนี้ขยับขึ้นเข้าสู่ลีกมาเลเซียลงเล่นให้กับทางเซมิลันนะฮะหลังจากนั้นในปี สองพันสิบแปด ก็จะโยกมาเล่นให้กับทางตรังกานูจนถึงปี สองพันยี่สิบ ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด เกม ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตู ซึ่งอนาคตของลีทักคนนี้ยังไม่มีการแจ้งถึงปลายทางในการเล่นฟุตบอลอาชีพของเขา แต่ปัญหาใหญ่ของลีกมาเลเซียเวลานี้นะฮะก็คือการที่สภาพคล่องในเรื่องของงบประมาณหลังจากโดนไวรัสโควิด สิบเก้า เล่นงานจนทำให้หลายทีมนั้นเลือกที่จะแยกทางกับนักเตะและก็พร้อมจะขอลดเงินเดือนเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียว นี่ก็เป็นการพูดถึงลีทักคนนี้นะฮะแข้งนอกที่ import เข้ามายังตรังกานูเพื่อจะให้เขานั้นเล่นทีมชาติให้กับมาเลเซียนะฮะแต่ดูแล้วเนี่ยเขาก็คงจะวางมือและเขาก็บอกว่าคงจะพอแล้วแค่นี้กับทางตรังกานูก็ดูกันต่อไปนะผมเผื่อเขาคนนี้อยากจะกลับมาเล่นที่ไทยลีกกันอีกครั้งก็ต้องรอลุ้นกันและนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ